ได้ ห้า สวัสดีครับผมป๋าจิกมารอบสองครับเมื่อกี้เป็นเป๊กนะวันนี้ป๋าจิกอยู่ที่ชลบุรีพนัสนิคมมางานทอดกฐินก็พูดซ้ำกับเป๊กทำไมวะเนี่ยอ้าวเรามาเดินต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันอีกนี่ตรงนี้มีอะไรนะมันมามันมันเทศ ใช่ไหมครับ มันเชื่อมถ้ามันเทศเราต้องไหว้แล้ว อ้าวไม่ใช่มันเชื่อมอร่อยเดี๋ยวค่อยมากิน โอ้ครับ ถ้าเจอมะเขือเทศด้วยนี่แย่เลยไหว้ทั้งวันเลยมะเขือเทศ มีส้มตำปลาร้าด้วยไงล่ะเด็กจวดจวด ปลาร้าก็จะเหนื่อยหน่อยนึงเล่นมุกอะไรของกูเนี่ยฮะไปอ๋อ หมดแล้วเหรอครับ วันนี้คือว่าเขาเรียกอะไรนะ คนที่มางานนี่เขากินกันเร็วมากเขาหิวใช่ไหม หิวอ๋ออร่อยอร่อย นี่ถือมายังไม่ได้กินเลยเนี่ยถือยังไม่ได้กินเลยมา
มามา
อ๋อเอาว่า
ไม่
อ๋ออย่างอย่างให้คนอื่นก่อนขอบคุณครับไม่มีมือกันแล้วผมครับ
ไม่มีมือถือแล้ว
มา มีแพนเค้กด้วย
อ่า
นี่แฟนชื่อหมี
ไม่ใช่คนละอัน
อ๋อคนละแพนเค้ก
คนละแพนเค้ก
เฮ้ยวัฟเฟิลนี่วัฟเฟิล
เออวัฟเฟิลวัฟเฟิล
วัฟเฟิลวัฟเฟิล
วัฟเฟิล
เดี๋ยวลองนี้ก่อนไหนๆก็ได้ลองแล้ว อร่อยเฮ้ย เร็วก่อนเวลาหมด
เออ
เหมือนอุลตร้าแมนมีห้านาทีไปต่อ
ไป
น้ำส้มกับ
กาแฟปั่น
กาแฟปั่น
ครับ
อืม โอ้ อร่อยครับเดี๋ยวกลับมาเอานะครับไม่มีมือแล้วเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วตอนแรกไม่ทอดมัน
หมดแล้ว
มันยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวทอดมันทอดอยู่ทอดอยู่ไปดูทอดมันไปได้
มันหน่อย ทอดมันหน่อย
อ่าลงลงมาด้วย นี่นี่นี่ลงทั้งลงเลย
เอาลงมาเลยนะลงมาเลยนะกล้องลงเออ
เฮ้ยอย่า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 ใจเย็นเย็น นี่ทอดมันอยู่นี่นี่ อ่า เดี๋ยวทีแล้วมะ อุ้ยสองนาทีไปต่อต่อ <laughs> ก่อนครับ ไปวนวน
วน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมาขโมยทอดมันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไว้ให้
ขอบคุณครับ มีจองเขาด้วยคิดดูแล้วกันมีจองด้วย แม่ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูหมอลูกกะทิ เฮ้ย ก้างว่ะ
ฮะ
ปลาแท้ๆเลยเนี่ยก้างจิ้มเห้งื่อเมื่อกี้กินก่อน
ปลาแท
ดูดูลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวต้องมาลองอีก โอ้เด็ดมากมีหลายเส้นนะทั้งบะหมี่ทั้งอะไร โอ้ย
อร่อยอร่อย
โอ้ย
โอ้
ขอบคุณครับโอ้ย นู่นนู่นนู่น นี่ก็ขนมจีนเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นน้ำยาน้ำยาป่าป่ะ
จีนเหมือนกันน้ำยา น้ำยาป่า
น้ำยาป่าโอ้แล้วก็มีน้ำน้ำลำไยให้ ไก่อบโอ่งขนมจีนน้ำยาคุณ เทียน ครั อ่าอร่อยอร่อยมา เอาตรงนี้ เสร็จปุ๊บต่อเลย
จ้องบินจ้องบิน
ขนมจีนแกงไก่ขนมจีนจะเยอะนะวันนี้ขนมจีนเยอะนี่นี่มาดูนี่ก่อนจะหมดเวลาแล้ว เมื่อสี่นาทีแล้วนะโอ้ก๋วยเตี๋ยวยังมีก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือน้ำตกนี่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  โอ้นี่นี่เขาเขาเขาใส่ใส่ของอยู่ นี่ก็ทีเขากำลัง
อะไรครับ
อุ้ย ลาดลาดลาด โอ้ย สุดโก้ยนี่ นี่มีป๊อปคอร์น
ไอศกรี
อันนี้อะไรอ่ะเราเก็บเอาไปกินบ้านได้ป่ะ
ม ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะจะบาปเอาขอโทษครับขอโทษ ไอติมไอติม
ไอเต็ม
ของเขาจะหมดแล้ว
นี่ก็ไอเต็ม
โอเคลาไปก่อนเลยแล้วกันกับไอติมนะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย